ธนาเกรศพละขอพาไหลพิงพลอยปับพวดีแต่งงานพาไหลนิ่งเงียบแทนคำตอบธนาถึงกับร้องให้ขอให้พาไหลพูดความจริง พาไหลได้แต่ขอโทษธนาจนในที่สุดธนาโพลงออกมาว่าเห็นพาไหลอยู่บ้านสิวาแบงอาทิต่อทำไมพาไหลจึงไปอยู่กับคนที่ฆ่าพ่อธนาได้หลงคอแก้มแก้วใหม่ณฐาเข้ามาได้ยินถึงกับสุดลงจะเป็นลม พาไหลให้คำมั่นกับธนาว่าจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยขอให้ธนาเชื่อใจพาไหล ดารณีหมวยอันซอนากลับเข้าบ้านเงียบๆเจอกับพาไหลสาวใช้ของที่บ้านบอกว่าพาไหลเป็นภรรยาของศิวาดารณีถึงกับเป็นลมไป พาไหลพยาบาลจนฟื้นขึ้นมาดารณีด่ากราดไล่พาไหลออกจากบ้านเพราะรู้จักก่อนสีกาพิมพ์พันว่าครอบครัวพาไหลติดหนี้สินมากมายเพราะการพนัน หนำซ้ำยังคิดจะแย่งศิวาไปจากจันแจงกุ๊กกิ๊กกชกรศิวาเข้ามาไกล่เกลี่ยพาไหลกลับเรือนและห้ามพาไหลไปที่ตึกใหญ่อีก ศิวาขอร้องดารณีไม่ให้บอกใครเรื่องพาไหลดารณีร้องห่มร้องไห้เสียใจที่ศิวาไปคว้าพาไหลมาทำเมียโดยไม่บอกกล่าวศิวายืนยันว่าศิวาจำเป็นต้องแต่งงานกับพาไหล แต่บอกไม่ได้ว่าทำไมพาไหลเห็นรถกระกาก็จำได้เล่นสงครามประสาทให้จันเห็นพาไหลยืนอยู่ไกลๆแต่พอจะตันเรียกให้ระกาดูพาไหลก็หลบไปนิชาดาแพรวเชอมาวิเยเอลกระเป๋าเงินไปคืนศิวาที่บ้าน จอดรถรอก็เห็นธนาในสภาพเมาไม้บุกจะเข้าไปในบ้านศิวาเพื่อหาพาไหลนิชาดาเข้าไปห้ามเอาร่มไปกางให้ธนาไม่สนใจพยายามจะเข้าไปนิชาดาเลยต้องฉุดดึงเอาไว้ ทำให้ทั้งคู่อยู่ในอ้อมกอดของกันและกันเป็นครั้งแรก แล้วนิชาดาก็พาธนาไปขึ้นรถกลับบ้านส่วนจันแจงพยายามจะหักหน้าพาไหลในงานเลี้ยงแต่ถูกพาไหลเอาน้ำสาดใส่หน้าจนทำเอาคนในงานแตกตื่นตกใจ